สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปิดถุงต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ที่เราได้ทำการอบเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าจากที่เราตัดยอดเอาไว้นะคะ ตัดชำเอาไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ลักษณะการแตกของเขานะคะ จะเป็นยังไงแตกไหมแตกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาแกะถุงกันเลยนะคะ นี่อบได้ประมาณ ยี่สิบ วันได้แล้วค่ะ มันมีหลายอย่างด้วยนะคะ ทั้งออมชมพู เงินไหลมาด่างขาว แล้วก็ไม้อ่าตระกูลอย่างอื่นอีกเยอะนะคะ นี่ค่ะ เงินไหลมาด่างขาวของเรานะคะ แตกยอดใหม่แล้วนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้หลอดใหม่กำลังเริ่ม เขาเรียกอะไรอะใบบานออกมาแล้วนะคะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ พร้อมจำหน่ายได้แล้วนะคะ อันนี้กำลังเริ่มแตกหลอดใหม่นะคะ ยังไม่บาน ใบใบสองยังไม่มานะคะ ตัวนี้ อันนี้ใบสองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู ถุงอื่นกันบ้างค่ะ ถุงที่สองนะคะ นี่แตกใบใหม่แล้วเช่นกันนะคะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็แตกใบใหม่แล้วนะคะ ใบใหม่ก็เริ่มบานออกมาแล้วนะคะ อ่า ดูลายสีของใบนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ กระถางนี้นะคะ อึ๊บ อันนี้กำลังเริ่มแทงหลอดมานะคะ กำลังจะบานนะคะ ยัง อ่า ไม่รู้ว่าใบลายใบจะสวยไหมนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับการ อ่า เปิดถุง ไม้วางข้อหรือว่าการชำข้อนะคะ สำหรับเงินไหลมาด่างขาวตัวนี้นะคะ นี่ใบกำลังเริ่มสวยเลยนะคะ อันนี้เราเปิดมาให้ดู นะคะ ตอนนี้เราเปิดช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณสักห้าโมงเย็นได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูกระถางนี้นะคะ ลาก ลากยาวออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นปะประมาณ ยี่สิบ วันเองเร็วมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็พร้อมจำหน่ายได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆ อ่า อยากหารายได้ช่วง อ่า หยุดนะคะ ช่วงวันหยุดนี่ก็ลองทำกันได้นะคะ การอบนะคะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันอะ ไม้พวกนี้จะเป็นเร็วเดินเร็วนะคะ รากของเขานะคะ ถึงจะยังไม่แบบว่าไม่แตกเป็นใบสองมายังไงหลอดเขาก็ต้องมาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดถุงเอาออกมาจากถุงนะคะ เราจะต้องดูก่อนนะคะว่าเริ่มแทงหลอดใหม่หรือยัง ถ้าแทงหลอดอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเอาออกจากถุงได้นะคะ เนี่ยใบใหม่อย่างเงี้ย เอาออกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราส่องดูแล้วนะคะ ยังมีใบเดียวที่เราตัดเอาไว้นะคะ ยังไม่มีการแตกนะคะ ก็อย่าเพิ่งเอาออกมาจากถุงนะคะ รอให้เขาแบบว่าแตกหลอดใหม่ใบใหม่อย่างนี้นะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะว่าต้นไม้ของเรารอดแน่นอนรอดชัวร์ค่ะ อ่าและการเปิดถุงนะคะ การเปิดถุงช่วงเย็นจะดีกว่าเปิดถุงช่วงเช้านะคะ ต้นไม้ที่เราเปิดช่วงเช้านะคะ ก็เปิดช่วงเช้าจริงแต่พอสายๆปุ๊บนะคะ หรือว่ามีอาการเหี่ยวเฉาไปบ้างนะคะ เพราะว่าพอออกมาเจอข้างนอกอากาศร้อนคือเขาปรับสภาพไม่ทันนะคะ ทางที่ดีนะคะ การเปิดถุงไม้ที่เราอบไว้ควรเปิดช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าพอช่วงเย็นปุ๊บอากาศเย็น พอเริ่มดึกไปอากาศก็ยังเย็นอยู่ จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ ปรับสภาพได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ควรเปิดถุงช่วงเช้าหรือสายๆหรือตอนเที่ยงนะคะ ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ นอกจากเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ก็ยังมีออมชมพูนี่ของเราตัด ข้อไว้เหมือนกันนี่ก็ แตกแล้วนะคะ อันนี้ก็เอาออกจากถุงอบได้เลยค่ะ นี่นะคะ เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ การแตกของออมชมพูและเงินด่างขาวนะคะ เนี่ยถ้าแตกอย่างเงี้ยเอาออกจากถุงได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นแม่พันธุ์ที่เราได้ทำการตัดเอาไว้ด้วยนะคะ นี่อันนี้จะเป็น ไหลมาด่างขาวนะคะ ที่เราทำการตัดอ่ายอดเข้าไว้นะคะ แตกเป็นสองส่วนนะคะ นี่ซ้ายนี่ขวานะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาดูไม้ที่เราทำการตัดข้อวางข้อและทำการอบนะคะ ว่าประมาณ ยี่สิบ วันของเรา เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ คือการแตกหลอดแตกยอดดีนะคะ ยี่สิบ วันของเรา จากนั้นนะคะ ถ้าแตกยอดมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาออกจากถุงได้เลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับไม้วางข้อที่เราอบใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ